โอ้โห ทำไมพวกเราโชคดีอย่างนี้ เพิ่งจะถมดิน นะครับแล้วก็ส่งงานจบงานเมื่อวาน นะครับพอมาอีกวัน ก็ตกตั้งแต่เช้า จนตอนเนี้ยบ่ายสองยังไม่หยุดตกเลย ที่ไหนเป็นเหมือนผมบ้างเนี่ยที่ไหนเหมือนเป็นที่สารคามบ้างเนี่ยบ่ายสอง ของวันที่30 สิงหา โอ้โห วันนี้ก็ จะบอกได้ว่าเป็นวันที่น่าเศร้าสำหรับ ใครหลายคนที่เป็นครีเอเตอร์ นะครับผมก็เตือนมาได้ประมาณสัก หลายเดือนแล้วแหละ ว่า เพจ Facebook นะครับเขาจะ ไม่ให้รายได้คลิปเรียว เขาจะเอาไปรวมกับเนื้อหาก็คือจับทุก อย่างทั้งรูปทั้ง อะไรทั้งโพสต์ทั้งอะไรไปรวมในเนื้อหาหมดเลย ถ้าใครที่ไม่ผ่านเนื้อหาก็ รายได้ตัวนี้ก็จะไม่ได้นะครับ ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้กับครีเอเตอร์มือใหม่ทุกๆท่านนะครับที่ ตั้งใจทำงานนะครับอยากจะเป็นครีเอเตอร์อยากจะได้เงิน หวังเล็กๆว่าจะได้เงิน นะครับผมก็เป็นกำลังใจให้นะครับผมทำมาหลายปีนะครับ 4-5 ปี ได้อยู่แต่ได้ไม่เยอะแต่ไม่รู้ว่าต่อจากนี้ไปจะได้หรือเปล่าเพราะว่าผมก็ยังไม่ผ่านเหมือนกัน นะ ถ้ารวมเนื้อหาผมก็ยังไม่ผ่านเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าเขายังจะให้ผมอยู่หรือเปล่า นะครับ เดี๋ยวพาไปดูหน้างาน เดี๋ยวพาไปดูหน้างานครับเราส่งงานเสร็จแล้วก็รับเงินกันเมื่อวานกินเลี้ยงกัน นะครับ มานี่ก็ สั่งปลายท่อมาใส่เจ้าเบนเทน ไป เอาตัดเงี้ยมันจะอีกจะนั่นนะตรงนั้น ให้ในประมาณ20 กว่าเมตรนี่แหละให้มันอีกเนี่ย โอ้โชคดีเนาะทีมงานเรา ถือว่ามากับดวงจริงๆนะครับถ้าเกิดว่าวันเนี้ย ยังไม่ส่งงานนี่ผมว่ารับรองว่า ด้านโค้งด้านข้างน่าจะทรุดหมดอ่ะเพราะว่าฝนตกแฉะ มันไม่ได้ตกแบบ โป้งเดียวแล้วก็ หายไปนะฝนแบบเนี้ยเขาเรียกว่าฝนเนี่ยตกอย่างเงี้ยมันซึมลึกซึมลงไปข้างล่างเลย น่าจะมีทรุดบ้างแหละเดี๋ยวพาไปดู ตกแรงอยู่นะตกทั้งวันเลยดูน้ำไหลดิ โอเคครับ ไปกับเจ้าซูซูกิแครี่นี่แหละ เพื่อนแท้โอ้น้ำขัง เนี่ยเติมแก๊สมาตั้งแต่ราชบุรีนะเติมมาตั้งแต่บ้านช่างยุทธ ตอนนี้ก็383กิโลก็ยังไม่หมดนะ ไม่รู้มันจะไปหมดที่เท่าไหร่ เติมมา800พอดี ประหยัดมากเลย แค่เดิน350นี่ผมก็ดีใจแล้วนะ เกินคาดเกินคาด โอ้เขาจัดสวนหย่อมตรงนี้สวยมากเลย หน้าบ้านตรงนี้พอดี นี่หน้างานของเรา มาหน่อยเป็นเดมาหน่อย เก็บเมาไป ไม่ยุบไม่อะไรเลยไหมดีเถอะวะ เพราะใหญ่หมานี่แล้วน้ำท่วมมันแต่ได้ตัวเสียใจบางน้ำท่วมนะ แม่งน้ำท่วมดังมึงบ่
มันท่วมพวกมาได้ถม
ไม่ยุบเลยไหม แน่นอนแต่ว่าถมเสมอเปี้ยเลยน้ำเฉลี่ยซ้ำกันหมด ก็โอเคอยู่นะ นี่ นกขาดแล้ว มัน น้ำทางออกจากท่อ มาใส่ โอ้ ใช้ได้อยู่นะ
ทั้งวัน
เนี่ย ถ้าสูงกว่าถนนสัก30 เซนนี่จะสวยเลยแต่นี่แกจะขายเนาะแค่นี้ก็พอแล้วเนี่ย สวยสวยสวย นี่ครับ เนี่ยมุมกำแพงมุมอะไรผมก็เก็บให้อย่างดีเลยนะแน่นปึ๊กเลย จะมีขาดตรงนั้นนะ มีนิดนึงไม่รู้ว่าน้ำมันจะไปอยู่ไหนนะถ้าไม่ขาดเพราะว่า ชุดหลังๆที่เอามาเป็นดินทราย เนี่ยเป็นดินทรายแต่ชุดนู้นที่อยู่ตรงป้ายนู้นน่ะโอ้โหดินเหนียว เหนียวแบบว่าเกรดไม่เข้าเลย เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้ ก็โชคดีของเราไปที่ว่าเรา พอเราเก็บงานเสร็จปุ๊บอะไรปุ๊บฝนก็มาพอดีเหมือน ฟ้าเป็นใจนี่เนี่ยเขาเรียกว่าฟ้าเป็นใจนะ ฟ้าไม่ลงโทษ คนดีผีคุ้มครับ นี่โอ้สวยมากเลย ไม่พังไม่อะไรเลยนะ นี่เนี่ยถ้าดินมันดีก็เป็นอย่างนี้แหละ นี่ จัดล็อก4ล็อกนะตรงนี้นะจัด4ล็อก คือล็อกตรงนี้จะได้เยอะที่สุดนี่ เพราะว่าเขาตัดตรงไปทางนู้นฝั่งนู้น3ล็อกอันนี้1ล็อก ตรงนี้จะได้เนื้อที่เยอะ นี่ครับ ข้างกำแพง นี่ครับ นี่เราก็ถือว่าเราภูมิใจนะ ห่างหายจากการถมดินไปนานนะครับ ก็ถ้าใคร อยากจะใช้เรียกบริการก็ใช้ได้ เพราะว่าเราก็มีทีมงานเหลืออยู่ก็ ถามว่าเลิกเลยไหมถมดินก็ไม่ได้เลิกนะถ้าได้ราคาถึงจะถมถ้าไม่ได้ราคาเราก็ไม่ถม เพราะว่าผมไม่เป็นเหมือนที่ว่าถมไปถมมาปุ๊บเห็นท่าว่าจะขาดทุนไปขอเจ้าของที่ขึ้นอีกนะครับผมไม่ทำอย่างนั้นเพราะว่ามันเป็นที่น่าอับอาย คำนวณผิดหรือว่าตัดราคากันอย่างเงี้ย พอคุณตัดราคาเขาปุ๊บ พอถมจะเสร็จปุ๊บเนี่ยรู้ว่าตัวเองจะขาดทุน โทรไปขอเจ้าของที่โอ้ผมขอขึ้นอีกสัก10,000 20,000นะครับผม มันขาดทุนมันไม่ไหว ผมไม่จะทำเลยว่ะมันน่าอายมากเลย คือเรารับงานอะเรารับเท่าที่เราทำได้ดีกว่า ทำได้เท่าไหร่ถึงรับไม่ใช่ว่า ไม่รู้อ่ะกูรับกูตัดราคาไว้ก่อน ไม่รู้ว่าจะตัดกันไปทำไมนี่ราคา ที่ผมถมนี่คิวละ100นะ100 กว่าบาทด้วยซ้ำเพราะว่าที่ตรงนี้110 บาท ที่ตรงนี้มันเป็นที่2 งาน75 ตารางวา275 ตารางวานะครับเกือบ3 งานผมรับกิโล100 กว่าบาท นะ ไม่รู้ว่าคำนวณออกมามัน ไปเอายางก่อนเดี๋ยวคำเงินกลับมา เดี๋ยวจะพาไปเอายางที่บ้านหนองบุญชูสัก 4-5 เส้น 7-8 เส้น พอมีเงินเราก็ไปเอายางมาทำรถให้มันเสร็จไว้พอลูกค้ามาซื้อ ก็จะได้ รถที่มียางแบบพร้อมใช้ เดี๋ยวพาไปดูยางบ้านหนองบุญชู ไม่รู้ว่าเขามีหรือเปล่าเดี๋ยวลืมโทรไปถาม เอามาโทรถามดูใจเครื่อง จริงๆเขาก็เอามาส่งนะแต่เราอยากไปเลือกนะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะถมที่กับทีมงาน สอแสบดากมหาสารคามนะครับก็ถมได้นะครับผม เราก็มั่นใจฝีมือเราเหมือนกันว่าเราทำได้ เพราะว่า ผมมีประสบการณ์10 กว่าปี นะครับไม่ได้โม้ด้วย ทำมา10 กว่าปี แต่เก่งจริงๆอ่ะ ตอนมาเก่งจริงๆน่าจะประมาณ10 ปี7 ปีเนี่ยคือเรียนรู้เพราะว่าตอนนั้นเรียนหนังสืออยู่ เรียนรู้ศึกษาไปเรื่อยๆแต่ตอนมาเก่งจริงๆ10 ปี11 ปีนี่แหละ ช่วงมาเก่งจริงๆเพราะว่าช่วงนี้ออกมารับงานทำเองตอนนั้นยังวิ่งงานอยู่กับ ตาสออยู่ตอนนั้น วิ่งไปด้วยศึกษาไปด้วยว่า ระยะทางเท่านี้เที่ยวเท่าไหร่ นะครับศึกษาไปเรื่อยๆเหมาเท่าไหร่ ดินแบบไหน ถมแล้ว มันจะแน่น ทำทางยังไงมันถึงจะวิ่งได้หน้าฝนเนี่ยศึกษาอยู่ตอนนั้นโอ้โหน้ำท่วม
นะ
แหม น้ำท่วม
เพิ่นกันไว้บ่ให้เขาที่เพิ่น
ฮะ มันก็บ่มีหม่องไปตัวกันไว้ซั่น แหมน้ำท่วม
กับ เพิ่นกันไว้แหม แม่นำมาปลูกสันนั่น
ไม่ได้พูดดอกแหม น้ำท่วม ฝั่งนั้น แสดงว่านี่ก็ตกครับสมันเฮาเนี่ยความแห้ง ว่าตกแห้งขนาดนี้นี่หวังเฮาถมบ่ขาดเนาะแน่นอนป่ะ
ดินมันแข็ง
ดินดีครับว่าดินซีแลกนะ ที่เขาชอบเอาไปทำถนนดิน เขาเรียกว่าดินบดอัดนะดินพวกเนี้ย รถไถใหญ่ด้วย ถ้าใครจ้างพวกผมอะส่วนมากพวกผมจะใช้รถไถใหญ่นะ ไม่ได้ใช้รถเล็กมันก็จะแน่นมันก็จะ คือมันก็จะมีผลเสียสำหรับคนที่รับเหมา แต่มันจะเป็นผลดีสำหรับ คนที่จ้างถม เพราะว่า รถไถใหญ่เนี่ยมันเหยียบแต่ละทีมันก็ยุบลงไปเยอะเหมือนกันนะ
คือห้อยรถ ไถหลวงพ่วงอยู่เรียนมาเรียบร้อย
เทศบาล พอเราเหยียบลงไปมันก็ยุบเยอะ ยิ่งเป็นดินชุ่มๆนี่ยิ่งแน่นปึกเลย ถ้าเป็นคูโบต้าพวกคูโบต้า50หรือ45อย่างเงี้ย47อย่างเงี้ยมันก็จะเบา มันก็จะถมออกนะครับ สมัยก่อนพวกผมใช้รถพ่อใหญ่เขียวคูโบต้า36โอ้ถมแบงเหมานี่ได้กำไรดีแต่มันเก็บงานมันเสร็จยาก กว่าจะรูปกว่าจะคำกว่าจะโอ้โห เอาประตูตึกนี่ออกแล้วตอนนี้ นี่ทุบตึกอยู่นี่เอาออกแล้ว ตึกที่ขวางนั่นอยู่เหนียวออกแล้วแสดงว่าเวียนขึ้นเรียบร้อยแล้ว ทางที่นี่เฮ็ดต่อได้แล้ว
ไหน
นี่แม่ที่แก่มันเป็นตึกขวางอยู่หมองหันแม่ที่เขาเฮ็ดไว้ไหม มันเป็นตึกหลังหนึ่งขวางไว้หันดิ หมองมาหันนี่
หออยู่นี่
บ่เอาออกแล้วอันหอตั้งหอแต่เป็นตึกหมองซักเสื้อผ้าหันไหม
หอ
มันยังมีตึกอยู่หัน
อันนี้กันเนี่ยโอ้อันนี้ย้ายไปหมองที่ว่าเขาเฮ็ดใหม่
เออใหญ่มันเสียงดัง
รถ
อยู่บ่ได้ดอกเสียงดังขนาดนี้
บ่แม่นมันแคบไง
โอ้ยเบิ่งที่ไรนั่นนะมันอยู่ในจังไหนนี่ก็หอพัก นี่ไหม
ถ้าจะไปซื้อที่ใหม่แล้วได้อยู่พุ่น
อยู่ใกล้สถานศึกษาปานนี้มันสิมาเปิดร้านเหล้าได้จังไหนเป็นบ้าดิ เอ้า
จากแงนขึ้นอีกหมองซักผ้า ตลาด
ตลาด ฝนตกทั้งวันเลย โชคดี พวกเราก็ถือว่าโชคดี โอเคครับ ไปเจอกันคลิปหน้าบ้านหนองบุญชู นะครับพาไปดูยางเส้นละ1,300ยางหล่อยางหล่อ คนไม่หล่อแต่ยางหล่อ โอเคครับผมสวัสดีครับ